แม่ครับวันนี้ ซื้อ3ใบแถมยาทำใจ แล้วก็แถม หมา1ตัวนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับใกล้วันที่30แล้วนะครับหวยออกครับแล้วทำไมมึงนิ่งมันก็แม่บอกให้นิ่งไง ก็นิ่งแล้วพออย่างนิ่งพออย่าง แม่นิ่งพออย่างนิ่งพอแล้ว คนนิ่งเลยหนูอะแต่ซ้อยเนี่ยแม่เอาไปเก็บก่อนได้ไหมเขาจะได้รู้ว่าเราจน ไอ้ตอมมึงมาช่วยกันทำมาหาแดกดิมึงเดินอยู่นั่นแหละตอมมาช่วยพี่เสี่ยนะ งั้นไปไหนไม่ได้เลยหนูต้องนิ่ง น่าโมโหใครก็ช่างส่งมา FC ครับบนหลังถ้าจะเล่นอย่างงี้ไม่ต้องนะ จ่านะซองว่าเสี่ยดำเกินด้วยหนูก็ต้องเป็นคนขายหวย คนอื่น ไอ้ทอมกูเองกูเองจำกูไม่ได้เหรอจำกันไม่ได้กะกูไอ้ทอม ไอ้ทอมกูเองมึงจะไปไหนไปเล่นที่ไหนก็ไปปะพี่ช้าง จำเสียได้ปะมึงจะไปเล่นที่ไหนก็ไปปะวันนี้กูเป็นคนนิ่ง วันนี้กูต้องทำมาหากินกูจะขายลอตเตอรี่ มันขี่ไม่ได้หวังรวยและถูกหวยเงิน ถูกกระชังไม่ถูกกระชังไม่ใช่รถจ้างรถเมล์รถไฟ ลอตเตอรี่มันขี่ไม่ได้หวังรวยและถูกหวย ยังอยู่ปะลูกอยู่เนี่ยแม่ ไอ้ตอมมึงไปเล่นให้ไกลเลยนะถ้ามึงไม่ไปเล่นไกลๆกูจะเตะมึงให้ตายมึงยังมาเห่ากูนะไอ้สันดานไม่ช่วยกันทำมาหากินแล้วมึงยังมาเห่าให้ตกใจอีกแม่ครับแม่พอยังแม่ครับ แม่พอยังไอ้ตอมมันเห่าใหญ่แล้วอ่ะเดี๋ยวแม่เปิดประตูให้ไอ้เปิด ไอ้ตอมมึงยังเห่าหาบ้องเลย ดูตาใกล้ๆมึงดูแม่ดูเตะไอ้ตอมก่อนเดี๋ยวแม่ให้อนุญาตให้เตะไอ้ตอมอ่ะเตะไอ้ตอมเลยเตะมันเตะมันเตะไอ้ตอมกันเตะไอ้ตอมกันเตะมันเลยแม่ถอดเว้นกันถอดเว้นเตะไอ้ตอมก่อนอ่ะเตะมันเตะมันจะเดิน ไม่ช่วยข้าไม่ช่วยข้ามึงยังมาเห่ากูอีก เตะมึง ไม่ช่วยข้ามึงยังมาเห่าอีกไอ้สันดานไอ้ตอมอีเตะไม่ตายอยู่นี่ โอ้ยลูกแม่ขายลอตเตอรี่ได้แล้วเว้ยเก่งจริงๆเลยโอ้ยเก่งอย่างนี้เดี๋ยวแม่ให้รางวัลลูก แม่หนูเก่งใช่ไหมครับเก่งดิลูกเดี๋ยวแม่ซื้อทองให้เส้นนี่ขอบคุณกับแม่ แต่แม่บอก FC นะวันหลังถ้าจะเล่นนะไม่ต้องเล่นแรงขนาดนี้แล้วหนูเหนื่อยหนู